ครับในห้องครับ
เหรียญสองบาทได้แสนกว่า
แสนเจ็ดนะครับ แสนเจ็ดหมื่นห้าแสนแปดครับแสนแปดหมื่นห้าครับ ยังอยู่ที่ในห้องนะครับแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ แสนเก้าครับแสนเก้าหมื่นห้าครับ
ปวดคอแล้ว
สองแสนครับสองแสนหนึ่งครับ สองแสนสองครับสองแสนสามครับในห้องครับ สองแสนสี่สองแสนห้าครับในห้องครับ สองแสนหกสองแสนสองแสนหกโซนถ้ารับสองแสนเจ็ดครับรับไหมครับ สองแสนเจ็ดขอบคุณครับมีไหมครับ ผมขายที่ราคาสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับท่านใดมีให้ราคาเพิ่มเติมไหมครับ มันมีผมขายที่สองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าครับ